สวัสดีค่ะ จะมาสาธิตเครื่อง ม้วนผมอัตโนมัตินะคะ ข้างในจะเป็น แกนสีทองนะคะ ตัวนี้จะช่วยถนอมเส้นผมนะคะ ทำให้ผมไม่แตกปลายด้วย แล้วก็ การทำผมใน วินาทีที่เร็วนะคะ เราสามารถปรับตั้งเวลาได้ด้วย นะคะ ว่าเราจะให้ม้วนกี่วิ อย่างนี้ก็บอกได้นะคะ 9 วิ 10 วิ นี้ก็บอกได้นะคะ ตัวนี้ความร้อนจะอยู่ที่ 270 องศานะคะ นี้เราตั้งความร้อนขั้นต่ำเนาะ หรือเราจะตั้ง ความร้อนสูงสุดก็ได้ นะคะ สามารถเพิ่มได้ถึง 410 องศาเลยนะคะ ตัวนี้ดีอย่างนะคะ ผมไม่ไหม้ ม้วนอัตโนมัติ ผมไม่ไหม้ แล้วก็ได้ลอนสวยนะคะ ลอนจะเป็นลอนแบบ กลางๆอะค่ะ มีเดียม เห็นไหมคะ นี่ไม่ได้ใช้สเปรย์อะไรเลยนะคะ นี่จะลองสาธิตม้วนให้ดูเนาะ นะคะ ตัวนี้ เราแบ่งผมมาสักส่วนหนึ่งเนาะ แล้วเราก็เอาใส่ไป ตรงกลางของอันนี้ค่ะ แล้วเราก็กดลูกศรไปทางขวาก็ได้ทางซ้ายก็ได้ แล้วแต่ว่าเราจะเอารัว ม้วนเข้าหรือว่าม้วนออกนะคะ อันนี้พอเรากดแล้วเราก็ปล่อยได้เลยนะคะ ตัวนี้เวลามันจะเดินม้วนอัตโนมัติ นะคะ เสร็จแล้วนะคะลอนของเรา เห็นไหมคะ ได้ครบได้ลอนสวย เดี๋ยวทำให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะคะ พอดีนั่งทำมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว นะคะเรามีผมสวยง่ายๆใน เวลาอันรวดเร็วนะคะ ตัวนี้ ไม่ต้องไปร้านทำผมก็ได้เนาะ บางทีเช้าๆเร่งรีบนะคะ จะไปทำงานเราก็เข้าร้านทำผมไม่ทันเนาะ เรามีเครื่องนี้จบปัญหาเลยนะคะ เครื่องนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 1,390 บาท นะคะ 1,390 บาท แต่ว่าน้ำเพชรไม่ได้มาแนะนำไม่ได้มาขายราคานี้นะ ถ้าใครสนใจบอกน้ำเพชรได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ อยู่ที่ราคา 990 บาทนะคะ ฟรีค่าจัดส่ง นะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชทบอกได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ลอนสวยไหมคะ นะคะ อันนี้น้ำเพชรอาจจะม้วนสูงไปนิดนึง เราก็แก้ไขได้ค่ะ หวีหน่อย เนี่ยค่ะ แล้วลอนก็เด้งเลยนะคะ ก็คืออยู่ทรงนะคะ ไม่ได้ใช้สเปรย์อะไรเนาะ ใช้ลอนนี้แล้วผมไม่สวยผมไม่เสียนะคะ กระม้วนอัตโนมัติ นะคะ เวลาเขาก็จะเดิน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สวยเลย สวยเด้งเลยนะคะ ปกติราคา 1,390 บาท ลดพิเศษนะคะ เหลือเพียง 990 บาท สนใจนะคะ รีบทักแชทพิมพ์คอมเมนต์กลับมาตอบมาเลยนะคะ เพราะว่ามีของมีจำนวนจำกัดเนาะ นะคะ ตอนนี้เหลือไม่ถึง 10 ตัวแล้วนะคะ 990 บาทเท่านั้นนะคะ ฟรีค่าจัดส่งค่ะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังและรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ